ครับผมสำหรับมื้อนี้ครับ อยู่แปลง อยู่สวนทุเรียนครับ ของหมู่ผมนี่แหละครับ ทิติกรครับ
นี่บ่ดีบ่ดีเด้อ บ่ดี
คุณทิติกรครับ ครับสวนเพิ่นทั้งหมดก็10กว่าไร่ครับผม ทิติกรครับวันนี้เพิ่นก็ได้มาแนะนำวิธีการปลูกนะครับเนาะหันหน้ามาเนี่ย ยิ้มใส่ สุดยอดครับ เศรษฐีรุ่นใหม่ครับ
โอ้
วัยรุ่นสร้างหนี้ครับผม
ไปหาตัวเขาหนีเป็นล้านมาทาง
<laughs> วัยรุ่นสร้างหนี้ครับผม
ทางนี้
โอ้ยมันทุเรียนพันธุ์หยังก่อน
หมอนทอง
หมอนทองหมอนเงินมีบ่ หมอนเงินมีบ่
หมอนเงินก็มีช่วงงานบวช
มีหมอนเงินหมอนทองเนาะ <laughs> นี่สิเอาอยู่เด้นี่ หมอนทองต้องเบิดเลยบ่
บ่มันก็มี พวกมันนี่กระดุมกระดุมนี่บ่ได้กิน
กระดุม ตัวนี้เป็นหมอนทองมันบ่
แม่นหมอนทอง
นะครับทุเรียนภูเขาไฟครับ ไปสิมาครับ สวนนั่นก็สวนแม่อัมพร สวนทุเรียนแม่อัมพรครับ ทิติกรหมู่ผมกับ เป็นลูกจ้างของแม่ครับ
จ้างไม่เคยได้โบนัสเทื่อ
ทุเรียนหมอนทองครับผมนี่ครับ สภาพ แปลงปลูกครับ ระยะห่างปลูก ระยะห่างเท่าไหร่วะ
8
8 คูณ 8บ่
แต่ละหมองบ่คือกัน
ครับ ระยะห่าง8 คูณ 8ครับ <coughs> แต่ละสายพันธุ์สิระยะห่างสิบ่เท่ากันครับ วิธีการปลูกครับ ทุเรียนศรีสะเกษบ้านเฮาครับ ทุเรียนภูเขาไฟครับ
กันทุกคน
สวนแม่อัมพร กะ 7-8 คนนี่ละมา
จับมามี
อัดคลิปอยู่ ครับ สวยงามทั้งนั้นครับ ออบมาแนะนำเนี่ย มาแนะนำวิธีการปลูกนะ นี่ไหนเอา
ปลูกไม่ยากครับ
ไก่
ปลูกไม่ยากเลยมีบักกระจก ขุดดินลงไป เป็นหลุมเป็นหลุมกะว่าจะ20-30 เซนก็ลงเลยครับ ถมดินถมดิน
สุดรอครับสุดรอครับไผมาเพิ่นผู้สาวท่านใดสิมาครับ
สาวมากินฟรีครับ
แค่นี้ สุดรอผู้สาวมากินฟรีครับแจกมันแจกครับ เปลือกก็แจกครับ
โอเค ห้าร้อยจุดที
ทุเรียนภาคอีสานครับภูเขาไฟครับเบิ่งจากสีดินครับ สีดินนี่บ่เป็นสีธรรมดาครับสีแดงครับ ครับ
หากี่เขาบ้าง
โอ้ก็สวยงามครับ แปลงเพิ่น ก็ ฝากไว้นะครับเด้อ แปลง คุณแม่อัมพรครับแปลงของ ลูกชายเพิ่นก็เป็นหมู่กับผมนี่แหละครับบ่ได้โปรโมทเด้อครับเด้อใครอยากมาก็มาครับ อยู่อำเภอขุนหาญครับบ้านซำขี้เหล็ก นะครับ สวยงามครับผม นี่ครับ สภาพต้นข้างบนนะครับ เพิ่นก็เฮ็ดมานี่หลายปีแล้วครับเพิ่นเป็นเศรษฐีแล้วล่ะ ทุกมื้อนี้ นะครับเบิ่งสภาพอันเศรษฐีครับแต่งตัว สุดยอดครับมื้อนี้ <laughs> สุดยอดครับเศรษฐีเฮา ครับนักท่องเที่ยวครับเพิ่นเข้ามา เยี่ยมชมสวนเพิ่นครับ ช่วงนี้นะครับ เขามาเยี่ยมชมสวน นะครับเป็นพ่อ เจ้าของเป็นเจ้าของสวนครับ เป็นพ่อของหมู่ผมนี่แหละครับ ก็ได้แนะนำนักท่องเที่ยว ครับ ส่วนลูกชายนี่เว้าบ่เป็นครับ
ฮะ
จบเกษตรมาเฮ็ดหยังยังบ่รู้เจ้าของเลยครับหมอนี่
รดสวนทางหญ้าครับ
รดสวนกับถางหญ้า ครับทุกอย่าง งามๆ สำหรับนักท่องเที่ยว ถือว่า สวยงามครับสะอาด เลื่อนหูเลื่อนตาครับผม มีทั้งหมด13ไร่นะครับ ครับไผสิมานะครับ แนะนำสวนแม่อัมพรครับผมอยู่ อำเภอขุนหาญครับ บ้านซำขี้เหล็กตำบลพานครับ บ้านซำขี้เหล็กตำบลพานนะครับ อำเภอขุนหาญครับผม บ้านสวนแม่อัมพรครับ งามๆเลยครับ ช่วงนี้นะครับ ใครจะมาเที่ยวมาชมมาเบิ่งครับ สอบถามวิธีการปลูก เอาไปปลูกครับผม ครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ผมก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ขอตัวไป เดินชมสวนต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ